สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไอ้หนุ่มรถขุดครับผม มาพี่น้อง เทรลเลอร์มาแล้วครับผมในย้ายรถไป ตักดินอีกแปลงหนึ่งเนาะ เอ่อ แปลงอยู่ แปลงลูกรังครับในโครงการเนาะว่าอยู่นี่ดินเบิดแล้วครับผม เทรลเลอร์ตีตรงมาจากอยุธยาเลยครับผม มาหน้างานชลบุรีเนาะเพื่อย้ายแค่ เข้าไปในแปลงนี่แหละครับ ง่ายข้ามถนนไปเนาะ ประมาณสองกิโลครับผม ไปกลับก็สี่โลครับ ลงหางเรียบร้อยครับผม ไป บ่ได้ ลงไป ทายพี่น้องเบิ่งเด้อครับผมโทษขอโทษขออภัยเลย มันเฝ้าครับหรอรถมัน หลายคันพร้อมครับนี่มันอยู่นี่มันยุ่งกัน หลายๆอย่างครับ อันนี้ขึ้นไปเลยครับแล้วค่อยไปหมุนเนาะ เดี๋ยวไปก่อนครับ นี่ครับผม เหมือนเดิม เต็มเปี้ยครับ แม่ไป ถึงแล้วครับผมพี่น้อง งานเฮาเนาะที่ที่มาเอาลูกลังครับ เหยียบมาได้เลนหนึ่งพี่น้องเอียงครับต้องลงก่อนครับ อันตราย ที่สั้นๆเนี่ยครับผมพี่น้องขอโทษขออภัยครับผม เดี๋ยวเอามาจอดไว้นาที่เป็นมื้ออื่นครับผมเดี๋ยวจะได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าเขาจะไปเอาลูกรังกองใดกันครับ ตอนนี้อยู่ในนิคมเนาะ ผมก็ยังบ่ฮู้ว่าจะเอาลูกรังกองใดครับ มีแต่ลูกรังพี่น้องเอ้ยคุณน่ะเป็นโศกเป็นโศกอยู่ทางน้ำอยู่ครับ เอารอติดตามรับชมไปพร้อมๆกันครับ เอามาต่อเลยพี่น้องครับผมหลังจากไล่เอย้ายรถมาเนาะครับผม มาสาววันใหม่ครับ ตักดินใช้สิบล้อครับผมวันนี้เนาะ เขาบอกว่าสิบตักครับผม โอ้ยสิบตักเจอบุ้งกีคิวหนึ่งของผมไปนี่ครับโถโถ สิบล้อนี่ห้องคือกันครับผม
คันนี้ใส่เยอะเลยนะเว้ยคันเนี้ย
นี่ครับ ย้ายออกมา
ตอกสิบแปดสิบเก้าสบายสบายอ่ะ
ดินนี่เขาเอามาสต็อกไว้ครับ เป็นดินคล้ายๆดินทรายนะครับเป็นดินทรายเหมือนทรายขี้เป็ดครับผมนี่ อืมเท่าไรแล้วล่ะบัดนี้ สี่นี่แล้วอะ อาจจะมีเสียงวอแทรกเข้ามาครับพี่น้อง จัดหนักครับ จัดหนักจัดเต็ม จัดเต็มวิ่งประมาณไปกลับประมาณสี่กิโลครับผม ตักทีละสั้นเนาะเพราะว่ามันลึกครับดินมันสูง พี่น้องเบิ่งทุนที่ล่ะ ปลาอ้อยอยู่ข้างล่างพุ่นครับ ใส่หลายก็บ่ได้ครับผมวิ่งเรื่องถนนเขาเนาะแล้วเขาจะว่าเอาครับ ได้ประมาณเก้าตักสิบตักนี่แหละครับ เท่าไรเราแปดแล้วบ่ ใส่เสียชาวอุทัยครับผม ใส่แต่ละทีนี่หนายุบไปเลยดินเจอดินดูดิ ดินทราย
จ้างป๋าเซอร์เวย์ถ่ายคลิปเหรอวะ
ไป หนักอยู่คือกันเด้อครับนี่พี่น้อง เอารอมาเบิ่งคันต่อไปครับว่าคันใดยี่เขาเนาะโอ้ยออกสบายสบายนี่ บ่น่าเกลียดเนาะวิ่งในหมู่บ้านเขาถ้าใส่หลายก็นี่มันยิ่งน่าเกลียดครับ อ่ะรับชมกันต่อคันต่อไปครับตักสองคันครับผมกับสุมิตโมเนาะ โอ้ฝุ่นถ่วมมาเลยครับ เปลี่ยนทางกันเมื่อกี้แดดส่องพี่น้อง <laughs> มองไม่ค่อยเห็นเนาะเมื่อกี้นี่นะครับ มาเบิ่งว่านี่ที่จัดเต็มได้บ่คันนี่ เอ่อมาจากอยุธยาครับผมสองคันเนาะ มาซอยกันครับ งานนี้ จัดหนักๆไปเลยครับผม พี่มนลาเนาะมื้อนี้ รับยาครับเลยให้เสียเทมาครับแทนเนาะ สวิตโม โอ้ ดินทรายแบบนี้ฟันเบิดไว้ครับนี่ฟันมุกปุงกีเนาะ ฝากกันนะครับผมพี่น้องฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไอ้หนุ่มรถขุดเนาะได้มีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปวิดีโอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับผม อ่าสำหรับวันนี้ก็ออกมาตักดินทางนอกครับผมนี่ ตักอยู่ บ่แม่นข้างนอกนะข้างในโครงการครับดินเขามาสต็อกไว้เนาะเพราะว่าถนนของผมนั่นดินมันเบิดแล้วเนาะ เลยได้มาเอาดินนี่แหละครับไปใส่เนาะ อยู่นั่นก็คั่นจนเละเบิดแล้วครับดิน เปียกแน่บ่เปียกแน่ตากแน่โอ้ ว่าสิขึ้นมาได้ระดับนั้นเนาะ ตอนนี้ก็สบายแล้วครับวิ่งดินแห้งเข้าไปอย่างเดียวบ่ต้องตากเนาะมีแต่จิมิกน้ำอย่างเดียวแหละครับตอนนี้ผมว่า นี่สิบล้อวิ่งน้ำกันประมาณ หาคันครับอีกคันหนึ่งยังไม่เห็นเลย ปกติจะมีหกคันเนาะของเสียตู่น้ำคันหนึ่งครับ ไปแล้วครับผม ออกนิ่มๆ กะเอาครับประมาณสิบตัก แล้วแต่กระบะใหญ่กระบะน้อยครับกระบะใหญ่ก็จัดแน่จังน้อยเสียเอมาแล้วครับนี่ นี่กระบะใหญ่จัดหนักๆจังน้อยครับรถแรงอ่ะ ทีมงานสายชนครับผม รับเหมาถมที่ถมทางวางท่อขุดบ่อขุดสระเนาะพี่น้อง บริการให้เช่าเครื่องจักร ทุกชนิดครับผมบริหารงานโดยเสี่ยน้อยสายชลการโยธาครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก สอง เจ็ด ห้า แปด ห้าครับเบอร์โทรศัพท์เนาะผมทิ้งไว้อยู่ในช่องคำว่าเพิ่มเติมครับ มีงานยังติดต่อกับเพื่อนได้โดยตรงครับผมบ่ต้องผ่านไผบ่ต้องผ่านนายหน้าครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในโซนอยุธยาครับผม โอ้ ยกกับกีงกบ่ขึ้นอยู่แล้วบุกี้ก็ได้นักนักดินครับอุ้มหลายโพด เอาจอดไว้นี่เลยครับรถแมคโครเนาะ มีคนนอนเฝ้าครับให้สิบล้อนอนเฝ้า <coughs> ง่ายครับบ่ไหวแล้วครับ ว่า เทรลเลอร์เฮาอยู่ อยุธยาเนาะ บ่ได้เอามาทิ้งไว้นี่ครับ จะบางทีเราผู้หลักจำไม่ได้แล้ว ว่าเป็นอย่างครับผมกะด้วยสายตาเอาเนาะ โดยประมาณเอาครับ ยกก็ยิ่งยกบ่ขึ้นแล้วมันหนักแห้งไรอ่ะ อุ้มพร้อมครับ บางทีคิวหนึ่งอุ้มพร้อมก็ยิ่งไปตกคิวเครื่องมันบ่พี่น้อง เกือบเกือบคิวเครื่องหมดแล้วนี่ อุ้มแบบนี้เนาะ ตอนนี้น้ำมันของผมกินอยู่ชั่วโมงหนึ่งประมาณสิบเอ็ดลิตรครับโดยเฉลี่ยครับ เหตุงานมาประมาณ หนึ่งพันชั่วโมงหนึ่งพันเกือบหนึ่งร้อยชั่วโมงแล้วครับ โอ้หมักยามาอย่างเดียวเนี่ย จัดหนักจัดเต็มครับ เต็มเปี้ยพี่น้อง ไป โอ้ยนิ่มๆครับผม อ่าเพิ่มอีกคันหนึ่งครับผมเป็นห้าคันแล้วครับ นี่เนาะเสียตู เบิ่งว่ากระบะเสียตูจิตูได้ทำไหนครับ เสียช้ากะ ใส่ไปแล้ว แต่ยังไม่ทันเต็มนะครับนะ เอา ของซูมิโตโม่เนาะเมื่อกี้น่าจะ ศูนย์จุดเก้า ครับผม ของผมนี่ เมื่อกี้หนึ่งคิวครับ เลยได้เปรียบ ไปแล้วครับพี่ชา โอ้หาตักเราเห็นดินเราพี่น้อง คูณแล้วครับ ที่ได้ถึงสิบตักหรือเปล่าครับมาลุ้นกันครับ เท่าไหร่แล้วนี่ เจ็ดแล้วบ่เนี่ย เก้ากับพอแล้วครับเดี๋ยวจิบไหวเนาะ ไป <laughs> ควันตุยๆกันครับ
วิ่งเร็วแปลกๆนะวันนี้เนาะ ตายมาเลย
ไปแล้วครับผม อ่ะมารับชมมุมมองนอกรถครับผม HIATCHI สองร้อยสิบขีดหกครับ หก บี จี หนึ่ง ที หกสูบ เทอร์โบครับผมตัวนี้ นี่ครับโอ้โหมนต์เสน่ห์ของเขาอยู่ตรงนี้แหละครับพอกระตุกคันเร่งปุ๊บควันพุ่งเลยครับผม อ่าตักใส่สิบล้อ เสียช้าครับผมเสียชาอุทัยเนาะ ก่อนไงครับต้องค่อยๆตักเนาะอุ้มมาขนาดนี้ ใส่จุกๆไปเลยครับผมฝากอีกจังหน่อยครับผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไอ้หนุ่มรถขุดเนาะ ได้มีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผมนะครับเบิ่งกันไปเพลินๆตักกับ สุมิตโมคือเก่าครับผมรถสิบล้อก็ยังวิ่งอยู่ห้าคันเหมือนเดิมเนาะคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายครับเก็บภาพบรรยากาศ ตักลูกลังตักทรายมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ในช่องไอ้หนุ่มรถขุดเนาะ ก็ที่ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม